คุณผู้ชมคะเรื่องราวในราชวงศ์อังกฤษ เป็นที่สนอกสนใจของสังคมโลกของผู้คนและของสื่อมานานแล้วนะคะในหลากหลายแง่มุม ถึงขนาดมีหนังมีซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในราชวงศ์อังกฤษแล้วก็ผู้คนก็ชื่นชอบที่จะได้ดูกันมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ เรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นในราชวงศ์อังกฤษในวันนี้แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันนะคะก็คือกรณีของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงถอดพระยศเจ้าชายแอนดรูว์ค่ะ แล้วก็ให้ย้ายออกจากที่ประทับภายในบริเวณพระราชวังวินเซอร์ ด้วยเหตุผลเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีข่าวฉาวเรื่องของทางเพศนะคะเจ้าชายแอนดรูว์พระชนษา หกสิบห้า ปีซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ที่สองในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองและเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามกษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรเผชิญแรงกดดันเผชิญแรงกดดันอย่างต่อเนื่องค่ะ จากพฤติกรรมส่วนพระองค์และก็ความสัมพันธ์กับเจฟฟรีย์ เอปสตีนอดีตนักการเงินที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีค้าประเวณี โดยพระองค์เพิ่งจะทรงประกาศสละฐานันดรศักดิ์ในยุคแห่งยอร์กไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะคะล่าสุดพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงตัดสินพระราชฤทัยถอดพระอิสริยยศทั้งหมดของพระอนุชาค่ะส่งผลให้เจ้าชายแอนดรูว์เหลือเพียงพระนามว่าแอนดรูว์เมาท์แบตเทนวินเซอร์เท่านั้นนะคะแถลงการจากพระราชวังบักกิงแฮมระบุว่าได้มีการส่งหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการให้เจ้าชายแอนดรูว์ยกเลิกสัญญาเช่าคฤหาสน์รอยัลลอดจ์ในพื้นที่พระราชฐานวินเซอร์ทางตะวันตกของกรุงลอนดอนโดยพระองค์จะทรงย้ายยังไปที่ประทับส่วนพระองค์แห่งอื่นในภาคตะวันออกของอังกฤษค่ะแถลงการระบุว่ามาตรการลงโทษเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแม้เจ้าชายแอนดรูว์จะยังทรงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ขณะที่พระเจ้าชาลส์ที่สามและพระราชินีคามิล่าทรงแสดงความเสียใจ ทรงแสดงความเสียพระราชฤทัยอย่างสุดซึ้งต่อเหยื่อและผู้ที่รอดชีวิตจากการล่วงละเมิดทุกรูปแบบนะคะโดยตลอดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสื่ออังกฤษให้ความสนใจกับสถานะทางการเงินของเจ้าชายแอนดรูว์หลังจากหนังสือพิมพ์ The Times รายงานว่าพระองค์ทรงไม่ได้ชำระค่าเช่าคฤหาสน์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะแต่ได้ใช้เงินส่วนพระองค์กว่า เจ็ดล้านห้าแสน ปอนด์หรือว่า สามร้อย กว่าล้านบาทในการบูรณะอาคารดังกล่าวเมื่อครั้งทรงย้ายเข้าพำนักนะคะขณะที่เมื่อช่วงปลายเดือนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมาธิการรัฐสภาอังกฤษก็ได้ตั้งคำถามในที่ประชุมอย่างไม่เป็นอย่างเป็นทางการว่าเจ้าชายแอนดรูว์ควรได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่ในคฤหาสน์ Royal Lodge ต่อไปหรือไม่ซึ่งล่าสุดวันนี้ก็เลยมีข่าวเรื่องของการถูกถอดพระยศแล้วก็ต้องย้ายออกจากวังหลวงด้วยนะคะ ทีนี้ คำถามที่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ เรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับผู้ชายอีกคนหนึ่งว่าชื่อว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีนเป็นนักการเงินผู้โด่งดังแต่ว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดเรื่องของคดีค้าประเวณีเรื่องราวของเจฟฟรีย์ เอปสตีนเป็นยังไงเขาคือใครและนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เจ้าชายแอนดรูว์นั้นถูกถอดพระยศด้วยนะคะเราย้อนเรื่องราวสั้นๆก็แล้วกันค่ะให้ได้รู้จักกับเจฟฟรีย์ เอปสตีนกันมากขึ้นนะคะ เจฟฟรีย์ เจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยเป็นเศรษฐีชื่อดังค่ะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการค้ากามและล่วงละเมิดเด็กด้วยนะคะรวมถึงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเฉาๆบนเกาะสวาทแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Epstein Island มีความเชื่อมโยงกับคนดังๆระดับโลกมากมายและก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอำนาจและการปกป้องผู้ถูกละเมิดในสังคมนะคะ เจฟฟรีย์นั้นเป็นอภิมหาเศรษฐีคือไต่เต้าสร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์สินมากมายแล้วก็มีเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียนค่ะมีคฤหาสน์ในนิวยอร์กแล้วก็ไมอามี่มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวคือรวยมากๆอภิมหาเศรษฐีเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนรวยๆแบบนี้ก็จะมีเพื่อนฝูงมากมายแล้วก็เป็นคนดังทั้งนั้น โดยคนดังๆที่เป็นข่าวว่า เป็นเพื่อนกับเจฟฟรีย์เนี่ยเช่นเจ้าชายแอนดรูว์นะคะหรืออดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันหรือแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นข่าวว่ามีความสนิทสนมกับเจฟฟรีย์เอปสตีนเหมือนกันและทรัมป์ก็ยังเคยชมเอปสตีนด้วยซ้ำไปว่าเป็นคนดีแล้วก็ชอบผู้หญิงสวยๆ แต่ว่าถ้าบอกว่าชอบผู้หญิงสวยๆอาจจะเป็นเรื่องปกติของผู้ชายและเป็นผู้ชายที่มีฐานะร่ำรวยแต่กลายเป็นว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ได้มีการไปตรวจสอบแล้วก็สืบค้นแล้วพบว่าผู้หญิงที่เขาชื่นชอบนั้นเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะ หก กรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะเจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลพร้อมกับตรวจค้นคฤหาสน์ในเมืองนิวยอร์กและพบหลักฐานที่น่าตกใจเพราะว่ามีภาพโป๊ของเด็กจำนวนมากอยู่ภายในบ้านซึ่งนำไปสู่ข่าวใหญ่ในอเมริกาค่ะสำนักข่าวต่างนำเสนอข่าวว่าเจฟฟรีย์ถูกจับในโทษฐานค้ากามแล้วก็ชอบมีอะไรกับเด็กผู้หญิงด้วยนะคะแล้วก็นี่ไม่ใช่พฤติกรรมที่เพิ่งทำเป็นพฤติกรรมที่ทำมาอย่างยาวนานเพราะว่าเขาพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้า เนี่ยนะคะมีผู้ปกครองพาลูกสาววัย สิบสี่ ปีเข้าแจ้งความกับทางตำรวจว่าถูกเจฟฟรีย์ล่วงละเมิดทางเพศปี สอง พันห้า นะคะ นั่นแปลว่าเป็นพฤติกรรมที่ติดตัวมาอย่างยาวนาน ทางตำรวจก็ทำการสอบสวนแล้วพบว่ายังมีเด็กสาวอีกมากกว่า หกสิบ คนที่ถูกล่อลวงลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยเจฟฟรีย์จะหลอกเด็กๆมาที่คฤหาสน์แล้วก็ให้มานวด แล้วก็บางครั้งก็ให้เด็กผู้หญิงเหล่านี้แก้ผ้าค่ะ และในช่วงเวลาเหล่านั้นก็ล่วงละเมิดทางเพศหลายรูปแบบ ก่อนที่จะจบด้วยการจ่ายเงินเพื่อปิดปาก การจับกุมในครั้งนั้นเขาถูกตั้งข้อหาซื้อบริการทางเพศจากผู้เยาว์ หก คน แล้วก็สมรู้ร่วมคิดส่งเสริมให้เกิดการค้าประเวณีเด็ก ซึ่งถ้าหากว่าถูกตัดสินว่าผิดจริงเนี่ยจะต้องถูกจำคุก สี่สิบห้า ปี หรือเท่ากับตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคะ หลังจากการจับกุมเจฟฟรีย์ เอปสตีน นำไปสู่การบุกค้นบ้านพักสุดหรูบนเกาะส่วนตัว ของเจฟฟรีย์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลแคริบเบียน ถูกขนานนามเกาะนี้ว่าเป็นเกาะของพวกรักเด็ก เพราะอย่างที่บอกรสนิยมในการรักเด็กของเขา แล้วก็รวมถึงผู้คนที่สนิทสนมแล้วก็มาที่เกาะแห่งนี้ ก็ย่อมมีรสนิยมเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงถูกขนานนามว่าเป็นเกาะของพวกรักเด็ก หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือเกาะ Little Saint James นะคะ อยู่ในหมู่เกาะ Virgin สหรัฐอเมริกา การตรวจค้นของ เอฟ บี ไอ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็พบข้อมูลว่ามหาเศรษฐีคนนี้ก็ได้ซ่อนบรรดาเหยื่อที่เป็นเด็กผู้หญิงเอาไว้ในห้องใต้ดิน แล้วก็ในส่วนอื่นๆของเกาะแห่งนี้ด้วยเนี่ยนะคะ สื่ออังกฤษรายงานว่าเวลาที่เอฟซีนเดินทางมาพักผ่อนบนเกาะแห่งนี้ก็มาทีครั้งละ สามสี่ วัน ก็จะมีผู้หญิงนอนอาบแดดเปลือยกายอยู่ที่สระว่ายน้ำ ส่วนตัวเขาก็จะอยู่ในชุดกางเกงขาสั้น ลองใส่รองเท้าแตะก็เดินไปทั่วเกาะ ขณะที่อดีตเจ้าหน้าที่หอควบคุมการจราจรทางอากาศประจำสนามบินของเกาะ เปิดเผยกับนิตยสาร Vanity Fair ค่ะว่าหลายครั้งนะคะที่เขาเห็นมหาเศรษฐีคนนี้เดินออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เครื่องขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวพร้อมกับกลุ่มเด็กๆผู้หญิง แล้วก็ยังบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขา เพราะว่าเท่าที่เขาสังเกตเนี่ยเด็กผู้หญิงเหล่านั้นเชื่อว่าอายุยังไม่ถึง สิบหก ปีด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว แต่ด้วยอิทธิพลด้วยอำนาจและด้วยเงิน ก็ทำให้เขาสามารถที่จะรอดคดีมาได้ แต่ในที่สุดนะคะ เขาก็โดนจับ แล้วก็เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า เอฟซีนก็เสียชีวิตลงโดยสาเหตุที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายในศูนย์กักตัวผู้ต้องหาที่นิวยอร์ก ระหว่างรอนำตัวขึ้นศาลในข้อหาการค้าประเวณี ก็คือยังไม่ทันได้ชดใช้กรรมอะค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะฆ่าตัวตายซะก่อนนะคะ โดย คดีนี้และรวมถึงการเผยแพร่เอกสารของศาลนำไปสู่การคาดเดาเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องกับคนดังมากมาย หนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงโดนัลด์ทรัมป์ด้วย แล้วก็รวมถึงนี่แหละค่ะ เจ้าชายแอนดรูว์ด้วยก็เลยนำมาซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้กับการถูกถอดพระยศนะคะ ใครสนใจเรื่องราวของเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยเรื่องราวของเขาโด่งดังขนาดที่ว่า Netflix เอาไปทำเป็นสารคดีด้วยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะใครอยากรู้เรื่องราวของเขาที่มากไปกว่านี้นะคะแต่แค่นี้ก็น่าเศร้าสลดใจแล้วนะ